สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้พี่ชู พามาดูสต็อกสินค้าในร้านนะครับนะครับ มาดูครับ คือหลายๆคนถามว่าพี่ชูขายอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับ กางเกงนะครับ เป็นรีวายนะครับ เออ มีทุกไซส์ทุกสีเลยนะครับ มีทุกไซส์ทุกสีเลย รองเท้าก็มี รองเท้านี่ก็มีนะครับ รองเท้านี่ก็มี รองเท้าไม่ว่าจะเป็น Timberland Vans Dickies นะครับ Converse นะครับ รวมไปถึงเสื้อวงด้านนี้ครับ เสื้อวงอยู่ด้านนี้ครับ เสื้อวงด้านนี้ครับ เสื้อวงก็จะมีหลายมากเลยครับ เป็นปี แปดสิบ เก้าสิบ ปี สองพัน ต้นนะครับ แล้วก็กางเกงเนี่ย หลายๆคนถามว่า <laughs> มีแบรนด์อะไรบ้าง อยู่ร้อนอีกเลย
ก็นั่นแหละครับ หลายๆคนคงสังเกตว่าทำไมกล้องมันเตี้ยแปลกๆใช่ไหม วันนี้พี่เลมาอยู่ร้านก็เลย วานนางเป็นตากล้องให้ครับผมกล้องมันเลยดูเตี้ยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวจริงๆ แล้วก็เบื้องหลังการถ่ายทำของคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไง ติดตามกันครับผม
เป็นการนะ กล้องบังมือบังมานะ ดีนะ
เริ่มยัง
นับติดแบบว่านับได้ป้าหน่อย
หนึ่งสอง สาม
ก็ยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้พี่ชู พามาดูสต็อกสินค้าในร้านนะครับนะครับ มาดูครับ คือหลายๆคนถามว่าพี่ชูขายอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับ กางเกงนะครับ เป็นรีวายนะครับ เออ มีทุกไซส์ทุกสีเลยนะครับ มีทุกไซส์ทุกสีเลย รองเท้าก็มี รองเท้านี่ก็มีนะครับ รองเท้านี่ก็มี รองเท้าไม่ว่าจะเป็น Timberland Vans Dickies นะครับ Converse นะครับ รวมไปถึงเสื้อวงด้านนี้ครับ เสื้อวงอยู่ด้านนี้ครับ เสื้อวงด้านนี้ครับ เสื้อวงก็จะมีหลายมากเลยครับ เป็นปี แปดสิบ เก้าสิบ ปี สองพัน ต้นนะครับ แล้วก็กางเกงเนี่ย หลายๆคนถามว่า <laughs> มีแบรนด์อะไรบ้าง อยู่ร้อนอีกเลย มีแบรนด์อะไรบ้างนะครับ ก็มีทุกอย่างเลยครับที่ ทั่วโลก trade กัน ไม่ว่าจะเป็น Levi's Wrangler Stussy Edwin Timberland Evisu นะครับ ก็มีทุกอย่าง Dickies Carhartt รุ่นตัวธรรมดาจนถึงรุ่น rare item นะครับ พี่ชูมีหมดทุกอย่างครับนี่ครับดูแพงครับ เยอะมาก แต่ว่าใกล้ๆนะครับ เยอะมากเลยครับ มันจะเป็นเสื้อกางเกงเยอะมากเลยครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครผ่านเข้ามานะครับ ถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนะครับ ก็เข้าไปติดตามด้วยครับ สินค้าเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะเลโอไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะของนะครับ เยอะมาก โอเคครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูก่อน